โบเห็นยังเลยเนาะพี่น้องเนาะประวัติซีดียินแต่เสียงเียอยากขี่จะกับไปขี่ด้ือสักพอกอนนี้มุ่งหน้าไปไตดฝานประมาณจะกิโลอ้ายอ่าสามสิบแปดกิโลไปจากนี่แมนบอกจากปากเซไปอ๋อสามสิบแปดกิโลโดยใช้เวลาอยู่บวกเกินสี่สิบนาที ปนิมคม นะครับเข้มอันนี้โบราณทัพบุรีอาชีพหน้าเรืออาชีพหน้ามันเขาเขาจะคือแบบว่าให้รู้เฮียนเป็นพนังงาวัดคนจีนคนเฮียนก็จะคือว่ามึงเฮียนเป็นนังซื้อแล้วพาดมึงเก่งเป็นอัตุรกิจเป็นพ่อข่ายใหญ่สันน้ำเป็นบ่อแเ้วนั่นเป็นพ่อข่ายดังๆเก่งขายไอ้เรื่องความซื้อสัต์เด้อค้นแล้วคือว่าโอ้ยอาชีพพ่อข่ายไหมข่าหรว่าเป็นอาชีพที่ว่าพวกปากตลาด บ้านเขาบ่าหาเงินเขาจะคลุม <m> ือคลุมือวเขฝากแม่นแม่แต่ขึ้นคลุมือบ้านเขาเป็นพลังงานแต่เงินเดือนเนาะแม่นบ้าซ้ําซาสิฮอดไปเงินนันก็กินไปแต่ละมืออันเด็โดยอ่าบดเขามีคลุมือไม่กนใช้คลุมือได้ไปขาแล้วบ้านน่แม่แม่ถ้าไปนาเฮาสิเดี๋ยวบ่เห็นหยังเลยก็เลยได้ถายแต่ลบหลังเนาะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นหมอคนนัว มีเขาสิเขามาเขลียรปักซองเขาเขลียรปักซองกเราบ่อเอื่อยอ๋อเขาเคียรปักซองแล้วพี่น้องจะเงินหน่อยให้บึงบึงลบหลังพี่น้องสิเวียนหัวได้ไบวกตกบนโต๊ะหน้าตะบอกเดียวก็ซีเมนผู้เนาะผู้จะบวก เออหูเออแบบข้างขึ้นยนตเขามาก็ริะลำบากเนีเของกาสีลับบากเนี่เโปเป็นส่วนบนาขนมันกระเหลือบอะไรดีตามเขาสืบย่นเนาะเขาเลือกไปครับสืบย่นได้ครับ็มาาแต่จริงกูอยากตั้งยันบาตั้งยันบ้าเดินสิ กราหนาวเนาะเพราะว่าใส่เส้นทางเดียวเนาะพี่นนองที่ว่าไปปากซองแล้วก็ท้ายน้ำตกขขางขานนี่ตะขังมีแต่เนืองตาดฟันเป็นตาเป็นน้ำตกที่ว่าเป็นน้ำตกหนองเงียโอ้เขาใส่ข้าว่าน้ำตกหนองเงียคือว่านทั้งสันอันเพราะว่าอันนัันใดเทมมอ พ่บมีเส่บมีซีดจับบไก่ประมาณประมาณนี่เหนยังม้ไ้ี่ะรต็มอกก็ซื้ออย่าเพียจกัะไโบาก็ย่กระเพาองเยเมียมีข้าวก่าอีกอ้อไถข้าเานีอ๋อาทอินกับท้าม้วนกเด็นันไก่กันขึ้นมาวางต้นรองเมีย ได้แต่มองบนว่าแต่ไม่มีจิตสัมผัสว่ามันอยูวัลลภเนี่ยตโดยใกล้เลยล่งอาบกับอะไรได้แต่มองขึ้นวังไกลหูเลยได้ทอดแล้วทอดข้างเขาแล้วน้าแล้วพี่น้องตาดฟวันโอ้ยพี่น้องเอ้ยมากับมากับสายฝุ่นขังเหนเนาะสาวเล่ากัน เอาเป็นเนี่ยได้กันรอชมรอติดตามกันเนาะพี่นอ้องสาบมาก,มากพ้อมกับสายผลแท้ๆอุย้ยจุดนแผนกต้อนท้หาหันอาหารรีสอร์ทจุดชมวิวจุดชมวิวหันกาแฟสชิงห้องน้ำทำสิเลือกไปตัวใหรอชมรอติดตามห่อน,น้ำรกตาดฟานแล้วเนาะเอา ไปทั้งไดโนบาทนี่มาฮอดแล้วพี่น้องแต,แต่แต่เฮาโ่เห็นยังเลยหูซึกแเตยบอเห็นยังเลย <c oughs> น้องเมียน้องเอียงกับโบเห็นยังเลยตอนนี้หูซึกแต่หมอกขนัวพี่น้องเลยเฮ้ามาบ่ถืองามแล้วพี่น้องเฮ้ามาบ่ถือแลวบ่บเห็นยังเลย เพราะว่าจุดนีมีแต่หมอกสาวเรามาหอดแล้วกี่ว่าจุดชมวิวแต่มันเ,เห็นวิวยังเลยเห็นแต่หมอกแบบนี้เพราะว่าเทามามืดนี่จะถือกับฝนโตกลิ้นแน่แล้วกับงึงรูหมอกตั้งแต่ท่างขึ้นมาหละได่อย่ว่าหมอกหลายๆนี่แต่สาวเราก็มาหักเสไย้ยินแต่เสียงเสียงนำโตนตาดแต่ว่าห้าสิม,มองบรเห็นเพราะว่า ไอไอหมอกหรือว่าไอาน้น้ำมันฟุ้งขึ้นมาเนี่ยสิเป็นฟุ้งขึ้นแบบนี้เลยแล้วเขาก็สิบุด้เห็นยังเลยเห็นแต่ควันที่แบบหมอกไอ้หมอก,อมอกขึ้นมาสิบุเห็นยังเลยเนาะพี่น้องจนะเสียดายคือกันเด้บุเห็นยังเลยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าสิด้ยินแต่เสียง อันนี้คือจุดบ่อนให้นักท่องเที่ยวลงไปถ่ายหูซมตัดวานเนะาะแต่ว่าเข้ามาก็คือว่าอะไรเสียดายนะเสียดายเนาะพี่นอ้องเห็นแต่หมอกคนน่อยอยู่ในยินแต่เสียพี่น้องที่ผ้าพี่น้องมามาในข้งนี่เข้าสิบหัหินวิวที่สวยงามเพราะเป็นได้ราวาเข้ามาถือ ส่วงพ้ายุ่เขาเนาะพี่น้องเลาสิมาถือส่วงพ้ายุ่เขาแล้วก็แต่ว่าถึงที่ว่าคนสิตโตกันยังมีน่ะกองเถี่ยวอยู่ได้เนนอ,อโอ้ได้แต่มองออ <laughs> ได้แต่มองเนาะคือคือไอ,อ้ว่าวอิลีได้แต่มองอิลีเด้ โอ้แแยแนะมนโอ้ยไปเียนกราเเซ็นหนึ่งไปเสซ็นหนึ่งกราฟโอ้ยสลิงนี่แมนวะสิฟเฟ่ฝากนั่นกับซิมีพนักงานถ่ายอยู่ยแมนบวะเขาจะไปกราฟอยู่เบื้องนี้เพราะสิงานถึงมาชื่นโอ้าไปอสองสองจูแมนโอ้ยมันม่จูตัวนึงแตบบ่ว่าเขาเอาผัวตังค์ไปนั่งกินกาแฟอยู่กลางอะอ๋อมันซิมี่สองเซ็นขาไปอ๋อ อ๋ออืมเรอธิบายเอืมก็เดี๋ยวคือใส่นะครับว่ามีสลิงไปแล้วเมสลิงกลัมา้เพอจาร์่าทอ๋อเหมมีแฟนทีเ้เบิงแฟนตีเฮเบิงลานี้เสื้อผองรายละเอียดเนยใช้้งสลิง ประมาณพันกับข้าบาทครับพันกับข้าบาทนะครับเป็นเป็นเงินไทยนะครับส่วนถ้าเป็นเงินจีนหลายสี่แสนแปดสี่แสนแปดสี่แสนแปดแล้วในส่วนของกันนี่กันปีดกาแฟต่าจะเป็นจะวิ่งติบไปเนาจะกลับมาบุกพรมเลยโซบกาแฟเนาะเราจะนั่งอยู่ระหว่างกลางสายบนไฮไลท์ยูน์จบเลย ก็ว่าเขาจะชาร์จเตเมนเซาหาดอลลาร์หรือแปดอยเจ็ดสิบาทเนาะแต่เจ็ดสิบาทรวมทั้งหมดจะเป็นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบาทนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบบนรการบพนะครับเมื่อเทียบกับประสบการณ์คั้งในชีวิตนะครับแต่ว่าเมื่อนี้ผมาจากอากาศรีดนะครับว่าจะมาโหนซลิงก์บผมีโอกาสได้โหนนะครับเมื่อนี้การล่อล่อว่าอากาศจะเปิดบปนะครับตอนนี้ที่ว่าเป็นก็มีสายอ๋อเสียเฮาได้ยินเสียงนี่ซีเมนตกน้ำตกตัวนี้แมนบอกให้ สองตัวเพราะว่าคนมันตกในน้ำกรายเนาะก็ยังไงมันสูงมันสองดอยก็แบโอ้ดอยเดี๋ยวไปมาเามีหมเดี๋ยวอากาศเปิดมาจะเห็นที่หน่อยแสียงเด่นแมนบอโอที่หน่อยก็อากาศเปิดละมา็สมมาที่น้ำตกที่ว่าพิลลังน้โอ้ดอยเพราะว่านองมากกว่าคิดว่าสิมาฮูนนะนะก็เลยแปลว่าโอมากระเสียดายเนาะ เสียดายที่ว่าฝนเมียนมะโอ้โดยเพราะว่ามาได้ยินแต่เสียงแล้วก็หมอกฟุ้งกระจายหรือว่าเป็นไอหน่ำเนาะกระทบกับสายฝนเนาะก็เลยโบเรกีนีโอกาสสำเนาพี่น้องก็คือสองเส้นนี่เมียนเท่าเมียนเท่าจะไปเมียนบ่เส้นเนานเส้นไปเนาะจะมันเป็นมุ่งมั่นสีแดงเลยเป็นสาวบ้าอุตสาห์เลย แต่แต่ระหว่างเข้าไปนี่สิมีพนักงานแนะนวแมนบหอพนักงานเแา,าอยู่นิเดร็กพนักงานแนวตอนทับอยู่นี่โอ้ปวดทุกจุดเัาจะมีพนักงานที่ติดตามไปโอ้โดยโดยอันแล้วเส้นแถวนี้เด้๋ยันนี้เป็นทุนทางไปเขาขี่รถเข้ามาอ๋อโดยพี่น้องกราฟหัวเขาบ่อสมารถที่จะเห็นวิว วิวของนำโต๊ะนำต๊แล้วก็วิวที่ว่าหนสลิงได้เนาะในตะกี้ว่าสองเลาสิบห้าพี่น้องมาหนสลิงเพราะว่าคิดว่าอยากโหนสลิงไปเป็นความท้าทายอีกอย่างหนึ่งเนาะแต่ว่าเท่ากับบทสมาครได้หนเพราะว่ามันเป็นหมอกพุ่งกระจายเป็นแกแก่บริ แต่เขาขอบใจอ้ายเลยเอื้อยเลยป้าคือเนาะที่พาชาลามาชมแต่น่าเชื่อได้อย่างหนึ่งกับหนัก่องเที่ยวกันยังหลายหนามากตาที่อยางเขามาเนาะพี่นง แต่สาวลาบัสามารถอยู่ต่อได้อีกเพราะว่าฝนถ้าอยู่ห้องกระตาฝนอยู่เนาะแล้วห้องก็สิบโได้ชมวิวเนาะชมว,วิวติที่แบบเห็น่ํำตกสองสายลงมาทีให้พี่น้องได้เบิ่งกันมีแต่ว่าภาพในแผนผีเนาะที่ให้ได้เบิง่งแต่อย่างไรกันนักท่องเที่ยวกันยังหลายคือเก่าสังเกตเบิง์นนักท่องเที่ยว หึงวะฝนสีตกผ้าสีรุง้งนักท่องเที่ยวเฮา,ากันยังหลายอ,อยู่โคโดตัวจริงพี่น้องอ่าที่แต่สงสัยยังบ่สูกดกกูเกนเนาะอ่าทิ่นี่คือมีแต่นำ้ำฝนเด้อพี่น้องเด้อเห็นน้ำตกมตาดฟานแต่ฮอนสิพามาเบิง่งสวนกาแฟายอยู่ไอแลนด์เนาะพี่น้องเนาะ เมือนี้ก็ผมอบขอบใจเนาะที่เอืเและอายเพิ่นพาสาเรามาทั่วในเมื่อน,นี้นนเน<อ>า<ม>่เขาก็สิเขาวสวนบริเวณกาแฟเนาะก็จิเป็น หอมๆสีดอได้แค่มงกวาอันนี้คือมาชวนแล้วเนาะพี่น้อง เดินชิปจะไม่เก็บขันสายกับชิคส์ชิคสองก็สิเก็บมั้งหรือแม่ก็งามดีเนาะเป็นแบบว่ามีว่ามันถึงงามผลในหยาคืนแต่ก็ระติกจะแปนเห็นแต่ดินเพราะเขาจะเสียนหยาตลอดโอ้โดยส่วนกาแฟแรนเรามาได้สัมผัสแล้วเด้อพี่นอ้องทานห้ามันห้ามันเซียนหยาสะเทือนจมาก เพราะว่าหนาไม่เสริมมันไม่หนาคุณเพินเพินเหมือนจะกินกินหนาดินเด้อ๋ออเข้ากันไปจริงจริแต่ยังโอเคอยู่ยังวิวยังได้อยู่เนาะพอดีบรรยากาศดื่มกาแฟไปจิ๊บๆเนาะก็แบบนี้กอดเลย่วดจัง หมอนเบาไหมปะมวนบบานี่เป็นมาน้ำัวน้ำห่อนั้ห่นโดยมนลมช่วยช่วเื่อนเนาะเพือนใหม่เนาะน้อนบินเนาะวูนอนบินเดี๋ยวคะสิพาึืนเนาะพาึ้นไปจุดส้มวิวที่สูงทำมาได้สัมผัสแล้วพี่เนาะ ก็เป็นบันไดใหม่เนาะที่ว่าขึ้นมาก็กมีต้นแฝกหรือว่าต้นคิดว่าที่นี่น,นี่สิเป็นต้นแฝกหรือว่าต้นคิดวาาโอ้ oh. ดีพี่น้องแต่ตอนนี้ฝนตกลินลงหน่อยๆเนาะก็คออือยังยังแด้บรรยากาศทิว่า โอ้สวยงามหลายๆนอ้องพี่น้องมาด้านนี้ก็คือเอาสีเห็นสวนกาเฟแบบเต็มๆเลยเนาะพี่น้องพี่แบบได้บรรยากาศวิวงามหลายพี่น้อง เส้นทางขนาดเนาะเพื่อนว่าเส้นทางแว่งเพื่อนสิบอกแต่เพิ่งที่ไห้ได้ไปยังสัมผัสอยูย่ที่นี่นี่คือไปเป็นเขียนบอกนะักท่องเที่ยวเนาะพี่น้องนี่เป็นกาแฟ เมื่อนี้พอดีตอนนี้ก็มาฮอดแล้วเนาะพี่น้องคือสวนกาแฟเอาขึ้นมาขังบนแห่งงามได๋กิดสมโอเนาะที่เขาเห็นในหูฟภาพจังหวะงามเนาะพี่น้องนี่นี่เป็นแบบว่ความเนี่ยบรรยากาศยิงได้อยู่เพราะว่า <c oughs> <c oughs> อยู่ข้างล่างเนาะพี่น้องเป็นสวนกาแฟ เรา่ะเกิดได้มาสัมผัสปักสงเด่นนาเอามาฮอดแล้วเด้อพี่น้องนี่ถ้าคู้ไดอยากมาก็เชิญมาเที่ยวอยู่ปักสงเด่นานาเนาะทางไปอันตะปือคือเสร็จนี้เนาะพี่น้องน,องนี่งามหลายๆ ค่ะพึ่งบอกขึ้นมาสัมผัสเลยวะพึ่งพึ่งพึ่นเปิดโดนแล้วบะหลายปีแล้วแม่นบะอ๋อแต่มีนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆเนาะพี่น้อง ก็มีทั้งสาวลาวกับต่างประเทศเนาะที่มาเวมาซุมทีนี้ออมลพาพัสสารย์พี่น้องไปเพียงเท่านี้แล้วเดอ้อฝากกดไลค์กดแชร์กุซาตคาให้กดกึดดิ่งดิ่งเหตุซาลาคนนามุงเนี่ยเด้อพี่น้องมือนีสาวลาวก็สิขอออมลาพระสากในปากโองแดนหนาวเนาะก็คือเฮาสิพาพี่น้องไปตัดเงืองเอเง้อเออตัดเนื้อเทากับด้เข่าเพราะว่าภาพบรรยากาศที่ว่าเทาสิบว่ได้วิวเนาะพี่น้องแล้วก็ตัดฟ้านเทาก็เขาไปแล้วแต่ เห็นแต่ฝุ่นละอ,อองหรือว่าแบบว่าเห็นแต่หมอกเป็นปกคุมเนาะอยู่ในตาดฟ้านแล้วก็ตาดเนื้องเขาก็ตาดเนื้องเข้าก็เลยสิบ่บได้เข่าคือตอนนี้ฝพนตกลิ้นไหนพีน้องพนตกลิ้น กันยังมีหนักตองเที่ยวมากนาไลาตาทีบข่นเขามาเนาะที่นี่กับอาลาพระจากแล้วฝากไลก์กดแช์กุซัปตะไข้ในเดอพี่น้องพาผู้ใดมาเห็นสาวลาอยู่ปากซองแด่นนาหรือว่าปากเซีกระทักทายเนเดอพี่นอ้องเพราะว่าเขายังอยู่คิดที่ว่าอยู่เขียวเสาวลาเขียวแดนใต้เนาะก็กคือยังจะอยู่ในปากเซหรือว่าทางแดนใต้ไห,หลมือ เ์ฟอยู่เนาะพี่น้องแต่ทั้งสีจบดในภาพบรรยากาศที่ว่าเห็นหนังทรงเขียวทายหูกันแล้วกันเนาะพี่น้องแกเป็นจุดชมวิวหรือว่าจุดทายหูเนาะพี่น้องมาแต่สายแค่นี้ โอ้มนแต่สวรรค์คือกันเลยคันแสนมากกับปัจจุบันพอ่พอที่ว่ามันฝุนน่นตกเนาะมันบเร่มันบริฟิวพราะปัญหนม <laughs> าจากสวรรค์คือสาวลาวเนาะพี่นงคิปนี้กับอําลาพระจากแล้วบายบายพอ่พอพอ่อกันคลิปหน้าเนะ <laughs>